เลวานดอฟสกี้เชื่อมีลุ้นบัลลงดอร์มากยิ่งขึ้นหลังซบบาร์เซโลนาในครั้งนี้ Liverpool 2 คาเรนหลุดทีม ทีมรวมนักเตะค่าตัวประเมินแพงที่สุดในครั้งนี้ โชคดีนะ ชาลีอดัม อดีตแข้ง Liverpool ประกาศแขวนสตั๊ดนะ ซิมิกาสเผยที่มาของชื่อกริสสเกลเซอร์ยิงโทษแชมป์โมเมนต์ดีที่สุดแล้ว
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยทางโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กองหน้าตัวเก่งของบาเยิร์นมิวนิกมั่นใจว่าการอยู่กับทางอาซูการาน่าทำให้มีโอกาสได้รับรางวัลบัลลงดอร์มากยิ่งขึ้น ซึ่งทางเลวานดอฟสกี้หมดสัญญากับทางบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ล่าสุดนี้ก่อนจะย้ายมาร่วมทีมบาร์เซโลนาและก็ระเบิดฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยยิงไปแล้วทั้งสิ้น 11 ประตูในการลงเล่นกับทางบาร์เซโลนาในเวลานี้โดยต้องย้อนไปในปี 2020 หัวหอกทีมชาติโปแลนด์นะฮะเป็นตัวเต็งที่จะได้รางวัลบัลลงดอร์ทว่าการแจกรางวัลนั้นมีอันต้องยกเลิกไปเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ขณะที่ปีที่แล้ว Lionel Messi คว้ารางวัลไปครองนะในปีนี้ดาวยิงวัย 34 ปี มีโอกาสลุ้นบัลลงดอร์เช่นเดียวกัน แต่ก็ต้องสู้กับทางคาริมเบนเซม่าหัวหอก Real Madrid ที่ฟอร์มส่วนตัวสุดยอดเลยนะ แถมได้แชมป์ลาลิก้ากับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรายการล่าสุดนี้ซึ่งทางเลวานดอฟสกี้ได้กล่าวถึงโอกาสสำหรับรางวัลส่วนตัวที่เป็นเกียรติยศสูงสุดฐานะนักฟุตบอลนะว่าผมไม่คาดคิดนะว่าแฟนบาร์เซโลนาจะร้องเพลงเชียร์ผมในเวลาอันรวดเร็วขนาดนี้ มันทำให้ผมรู้สึกว่าเหมือนอยู่ที่นี่มานานแล้ว บาร์เซโลนาคือทีมที่มีนักเตะได้บัลลงดอร์มากที่สุด ผมคิดว่าเส้นทางจากบาร์ซ่าสั้นกว่าจากบาเยิร์นมิวนิกในการได้บัลลงดอร์ในครั้งนี้ เปิดโผทีมรวม 11 นักเตะค่าตัวประเมินสูงที่สุดในแต่ละตำแหน่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ติดมา 3 ราย แต่ไร้เออร์ลิง บราฮาแลนด์ที่โดนคิลิยัน เอ็มบัปเป้เบียดไป ส่วน Liverpool ติดมา 2 คนนะ โดยเว็บไซต์ Transfer Market จัดทีมรวม 11 นักเตะที่มีค่าตัวประเมินแพงที่สุดในแต่ละตำแหน่ง โดยมีผู้เล่นจากแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ Liverpool 2ทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษติดเข้ามา 3 และก็ 2 รายตามลำดับนะซึ่งนักเตะในทีมชุดนี้มีค่าตัวรวมกันทั้งหมด 960 ล้านยูโร หรือประมาณ 35,510 ล้านบาท โดยคนที่มีค่าตัวประเมินแพงที่สุดคือ คิลิยัน เอ็มบัปเป้ กองหน้าของทางปารีสแซงต์แชร์แมงที่จำนวน 160 ล้านยูโร หรือประมาณ 5,920 ล้านบาทในครั้งนี้ ขณะที่ทางเออร์ลิง บราฮาแลนด์หัวหอกฟอร์มฮอตของแมนเชสเตอร์ซิตี้มีค่าตัวประเมินอยู่ที่ 110 ล้านยูโร หรือประมาณ 5,500 ล้านบาท ซึ่งถือว่าสูงเป็นอันดับที่ 2 ของโลกแต่ต้องหลุดไปจากทีมนี้เนื่องจากเล่นตำแหน่งเดียวกับทางเอ็มบัปเป้ ซึ่งทีมรวม 11 นักเตะค่าตัวประเมินแพงที่สุดในแต่ละตำแหน่งนั้นที่มาในระบบ 4-3-3 ก็ได้แก่ ผู้รักษาประตู ติโบกูจัว 60 ล้านยูโร กองหลังก็จะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจาก Liverpool 80 ล้านยูโร มากินยอสจากเปแอสเช 70 ล้านยูโร โรเบน ดีอาร์สจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ 75 ล้านยูโร อันฟอนโซ เดวิชจากบาเยิร์นมิวนิก 70 ล้านยูโร ส่วนกองกลางก็จะเป็นโยชัว คามิชจากบาเยิร์นมิวนิก 80 ล้านยูโร ฟิลโฟเดนจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ 90 ล้านยูโร เควิน เดอบรอยจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ 85 ล้านยูโร ส่วนกองหน้าก็จะเป็น Mohamed Salah จาก Liverpool 90 ล้านยูโร คิลิยัน เอ็มบัปเป้จากเปแอสเช 160 ล้านยูโร และก็วินิซิอุส จูเนียร์จากทาง Real Madrid 100 ล้านยูโรในครั้งนี้ ชาลี อดัมประกาศแขวนสตั๊ดแล้ว รับภูมิใจที่เคยเล่นกับสโมสรชั้นยอดอย่างเรนเจอร์และก็ Liverpool เผยจากนี้ไปขอมุ่งหน้าเข้าสู่เส้นทางโค้ชต่อไปนะ ซึ่งชาลี อดัมอดีตกองกลางทีมชาติสกอตแลนด์และ Liverpool ประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการเมื่อวันพุธที่ผ่านมาด้วยวัย 36 ปี หลังโลดแล่นในวงการลูกหนังเกือบ 20 ปี และค้าแข่งกับหลายสโมสรในครั้งนี้ ซึ่งอดัมนั้นเริ่มต้นเส้นทางอาชีพเมื่อปี 2003 กับเรนเจอร์ ก่อนที่จะไปโด่งดังกับแบล็กพูลจน Liverpool ต้องซื้อมาร่วมทีมในปี 2011 แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จในถิ่นแอนฟิลด์จนปีต่อมาต้องย้ายไปอยู่กับทางสโต๊กซิตี้ ฉะนั้นก็ไปเล่นกับทางเรดดิ้งและดันดีเป็นทีมสุดท้ายในครั้งนี้ ซึ่งอดัมซึ่งติดทีมชาติสกอตแลนด์ 26 นัด ในระหว่างปี 2007 ถึง 2015 โพสต์คลิปอำลาผ่านอินสตาแกรมพร้อมเขียนข้อความนะว่า ตอนนี้ผมรู้สึกนะว่ามาถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว ที่จะประกาศเรื่องอำลาสนามของผมฐานะนักเตะนะ ผมโชคดีเป็นอย่างมากที่จะได้เล่นให้กับบางสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ทั้งค่ำคืนในแชมเปี้ยนลีก เล่นที่ไอบร็อกให้กับทางเรนเจอร์ พาแบล็กพูลเลื่อนสู่พรีเมียร์ลีก ฐานะกัปตันทีม สวมเสื้อที่มีชื่อเสียงของ Liverpool และก็ทำประตูได้ต่อหน้าเดอะคอปผมขอขอบคุณอย่างยิ่งนะฮะสำหรับทางกลาสโกเรนเจอร์ รอสเคาน์ตี้ เซนต์เมียเรน แบล็กพูล Liverpool สโต๊กซิตี้ เรดดิ้ง และก็กองเชียร์ของดันดี หวังว่าผมจะมอบช่วงเวลาที่น่าจดจำนี้ให้กับพวกคุณตลอดการเดินทางในครั้งนี้ สำหรับตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ผมจะก้าวไปสู่การเป็นโค้ชซึ่งเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกหลงใหลและเพลิดเพลินอย่างเหลือเชื่อในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานอกจากนั้นผมอยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ครอบครัว โซฟีภรรยาของผมและลูกๆนะ รวมทั้งเพื่อนๆสำหรับการสนับสนุนตลอดช่วง 20 ปีที่ผ่านมา ผมคงไม่สามารถทำอะไรได้เลย หากไม่มีพวกคุณ มันเป็นเรื่องที่น่าปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่ง อดัมคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ คอสตาซิมิกัสแบ็กซ้ายชาวกรีซได้เปิดเผยถึงที่มาของชื่อเล่นกริสเดอะคาเซอร์ของเขาที่ Liverpool พร้อมยกให้เป็นการยิงจุดโทษให้กับทีมในการคว้าแชมป์ FA คัพเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาถือเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดของเขาจนถึงเวลานี้โดยแบ็กซ้ายชาวกรีซกำลังเข้าสู่ฤดูกาลที่ 3 ในช่วงเบอร์ซี่ไซด์หลังตั้งแต่ย้ายมาจากทางโอลิมปิกอสในช่วงซัมเมอร์ของปี 2022 ในครั้งนี้โดยจิมิการ์ดกลายเป็นที่ชื่นชอบในหมู่แฟนบอลต้องให้เครดิตกับทีมงานเบื้องหลังที่ AXA Training Center ที่สร้างชื่อเสียงและก็กลายเป็นที่ชื่นชอบอย่างแพร่หลายโดยเจ้าของเสื้อเบอร์ 21 ได้กล่าวในหนังสือ Match Day โปรแกรมนะว่าผมอยู่กับโค้ชฟิตเนสที่เป็นเพื่อนของผมในโรงยิมที่ศูนย์ฝึกนะและเขาพูดกับผมว่านายเป็นกริสสเกลเซอร์เหรอและผมชอบมันอย่างมากถ้าพูดตามตรงนะนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมได้โพสต์มาลงไปในอินสตาแกรมและหลังจากนั้นก็กลายเป็นชื่อของผมโดยอัตโนมัตินักเตะทีมชาติกรีซจึงได้รับเกียรติจากเสียงเชียร์นะฮะของแฟนบอลของเดอะคอฟผมมีความสุขมากกับเรื่องนี้เขากล่าวแต่ผมก็ยังไม่ได้ยินมันจริงๆหรอกนะในสเตเดียมแต่นั้นผมรอคอยที่จะฟังมันจากแฟนๆภายในช่วงแอนฟิลด์เนื้อเพลงที่ร้องว่าซิมีซิมีซิมีโอซาสตาซิมิกาสพาสปอร์ตของเขาก็บอกว่าเขาเป็นชาวกรีซแต่เรารู้ว่าเขาเป็นสเกลเซอร์ตามทำนองของเพลงเจอมีเจอมีเจอมีของ ABBA ผมคิดว่าชิมิชิมิชิมิดีกว่าเพลงต้นฉบับนะผมมีความสุขมากกับเรื่องนี้และนั่นทำให้ช่วงเวลาของผมที่นี่กับ Liverpool ดูพิเศษมากกว่าเดิมซิมิคาสสร้างความรักในหมู่แฟนบอลด้วยบุคลิกภาพส่วนตัวของเขาและก็ฟอร์มในสนามที่เขาลงเล่นให้กับทีมของเจเกนคอฟเขายังสร้างประวัติศาสตร์ให้กับตนเองเมื่อคว้าแชมป์ FA คัพให้กับทางหงแดงในเดือนพฤษภาคมโดยเป็นคนสังหารจุดโทษ และก็ถูกตัดสินในช่วงชัยชนะเหนือ chelsea เมื่อถามเกี่ยวกับความทรงจำที่ดีที่สุดในเกมฟุตบอลของเขานักเตะวัย18รายนี้กล่าวว่าดีที่สุดสำหรับผมก็จะถึงเวลานี้จะเป็นตอนที่เราได้แชมป์คาราบาวคัพและก็ FA คัพสำหรับผมแล้วโดยส่วนตัวนั้นมันคงจะเป็นจุดโทษที่ผมยิงให้กับทีมชนะในการโดนจุดโทษในนัดชิง FA คัพที่เวมบลีย์ผมวิ่งไปหาแฟนบอลของเราและเรานั้นได้ฉลองร่วมกันเพราะว่าแฟนบอลและนักเตะทุกคนต้องการมันเป็นอย่างมากผมมีความสุขมากที่เรานั้นได้ถ้วยใบนั้นและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตอันใกล้นี้เราจะได้ฉลองถ้วยรางวัลร่วมกันเพิ่มเติมและผมจะมีความทรงจำที่ดีขึ้นไปกว่านี้อีกมากอย่างแน่นอนเลยนะ ไทเลอร์เมอร์ตันกองกลางดาวรุ่งของแดน Liverpool ถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษชุดU21 ปีเป็นครั้งแรกซึ่งนักเตะวัย 19 ปีรายนี้ตอนนี้อยู่ภายใต้สัญญายืมตัวกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ทีมของเขาเล่น 11 ตัวจริงนับตั้งแต่ย้ายไปร่วมทีมในช่วงเดอะแชมเปี้ยนชิพในเดือนสิงหาคมซึ่งเมอร์ตันที่ผ่านการลงเล่นกับทางหงแดงชุดใหญ่มาแล้ว 9 เกมในฤดูกาลที่แล้วตอนนี้ติดทีมสิงโตน้อยสำหรับ 2 เกมที่จะมาถึงในช่วงเดือนนี้เขาจะร่วมกับทีมกับทางฮาวิเอเรียสที่เป็นส่วนหนึ่งในทีมของทางบรีคอสปรีที่มีโปรแกรมจะพบกับทางอิตาลีในวันที่ 22 กันยายนและเยอรมนีในวันที่ 27 กันยายนที่ถึงนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆคนครับ